ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ค่ะ การพยากรณ์ forecasting นะคะ เป็นการใช้วิธีเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณเพื่อคาดคะเนอุปสงค์ของสินค้าและบริการในอนาคตของลูกค้า ทั้งช่วงระยะเวลาสั้น ระยะปานกลาง และระยะยาวค่ะ การพยากรณ์อุปสงค์นะคะ มีประโยชน์ในการวางแผนและการตัดสินใจต่อหลายฝ่ายขององค์กรค่ะ ฝ่ายแรกค่ะ ฝ่ายการเงินค่ะ อุปสงค์ที่ประมาณจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำงบประมาณของการขาย ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงบประมาณการเงินค่ะ เพื่อจัดสรรทรัพยากรในทุกส่วนขององค์กรอย่างทั่วถึงและเหมาะสมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของฝ่ายการตลาดค่ะ อุปสงค์ที่ประมาณการไว้นะคะ จะถูกใช้ในเรื่องของโควต้าการขายของพนักงานขาย หรือถูกนำไปสร้างในเรื่องของยอดขาย เป้าหมายของการผลิตผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เกิดการควบคุมงานของฝ่ายการขายและการตลาดค่ะ ฝ่ายการผลิตค่ะ อุปสงค์ของการประมาณการนะคะ ถูกนำมาใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินการของฝ่ายต่างๆ ในด้านการผลิตค่ะ คือ หนึ่ง ในด้านการบริหารสินค้าคงคลังและการจัดซื้อ เพื่อมีวัตถุดิบเพียงพอในการผลิต และมีสินค้าสำเร็จรูปเพียงพอต่อการขาย ภายใต้ต้นทุนสินค้าคงคลังในระดับที่เหมาะสม สอง การบริหารแรงงาน โดยใช้กำลังคนให้สอดคล้องกับปริมาณงานที่ผลิตที่พยากรณ์ไว้ในแต่ละช่วงเวลา สาม การกำหนดกำลังการผลิต เพื่อจัดให้มีขนาดของโรงงานที่เหมาะสม มีเครื่องจักร อุปกรณ์ หรือสถานีการผลิตที่เพียงพอต่อการผลิตในปริมาณที่พยากรณ์ไว้ การวางแผนการผลิตรวม เพื่อจัดสรรแรงงาน และกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับการจัดซื้อวัตถุดิบ และชิ้นส่วนที่ต้องใช้ในเรื่องของการผลิตในแต่ละช่วงเวลาค่ะ สี่ การเลือกทำเลที่ตั้งสำหรับการผลิตค่ะ คลังสินค้าหรือศูนย์กระจายสินค้าในแต่ละแห่ง ลูกค้าหรือแหล่งการขายที่มีอุปสงค์มากพอ ห้า การวางผังกระบวนการผลิต และการจัดตารางการผลิตนะคะ เพื่อให้กระบวนการผลิตให้เหมาะสมสำหรับปริมาณสินค้าที่ต้องผลิต และกำหนดเวลาในการผลิตให้สอดคล้องกับช่วงเวลาของอุปสงค์ค่ะ ระบบการจัดการสินค้าคงคลังในปัจจุบันมี สอง ชนิด คือ แบบต่อเนื่องและแบบสินค้าปลายงวดค่ะ ซึ่งในระบบการสั่งซื้อมีหลายตัวแบบในการคำนวณขึ้นอยู่กับสภาวะการ เพื่อในการกำหนดจำนวนในการสั่งซื้อ เวลาในการสั่งซื้อ และจุดที่สั่งซื้อใหม่ ที่นิยมในปัจจุบันมากที่สุดนะคะ คือการสั่งซื้อแบบต่อเนื่อง เมื่อสินค้าถูกใช้ และเมื่อสั่งซื้อ เมื่อจำนวนสินค้าคงเหลือตามจำนวนที่กำหนด ซึ่งนิยมทั่วไปนะคะ ปัจจุบันคือแบบจำลองปริมาณการสั่งซื้อแบบประหยัด หรือ อี โอ คิว ค่ะ เพื่อใช้เป็นทางเลือกระหว่างต้นทุนสินค้าในการจัดเก็บ และต้นทุนการสั่งซื้อ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในเรื่องของการตัดสินใจในการพิจารณาการเลือกการลงทุน ให้มีต้นทุนการสั่งซื้อต่ำสุด และสามารถลดต้นทุนสินค้าคงคลัง ทั้งระบบในซัพพลายเชนต่ำสุดค่ะ